กราบสวัสดีท่านผู้ชมและก็ผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ วันนี้เราได้ลงพื้นที่นะคะ แหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม ปราสาท เมืองตำนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลจระเข้มากนะคะอำเภอตำบลอะไรนะ บ้านโคกเมืองเหรอ อยู่ที่บ้านโคกเมืองนะคะอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งจะมีศิลปะการแสดงนะคะ ในวันนี้เป็นวันสุดท้ายอยู่ที่หน้า ปราสาท เมืองตำซึ่งเป็นการแสดงรามายณะราเมศวรนะคะศิลปะการแสดงแบบวัฒนธรรมอารยะของโบราณ ซึ่งใช้ฉากจริงนะคะ ซึ่งมี หน้าบานนะคะ แล้วก็มี หน้าประตูซ้ายขวานะคะที่อยู่ในพื้นที่ตรงนี้นะคะ ดังนั้นเดี๋ยวอาจารย์จะได้แนะนำการแสดงต่างๆ ให้ทุกคนได้ชื่นชมนะคะว่ามีการแสดงอะไรอย่างไรแบบไหนบ้างนะคะ